สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ทางสุดโต่งที่ไม่ควรเดินสองทางกับทางสายกลางเนี่ยนะครับขีดเส้นใต้นะครับต่างกันที่ตรงไหน นะใครรู้บ้างนะผมให้เวลาคิดนะสักประมาณ ยี่สิบวินาทีแล้วกัน ขณะที่ท่านฟังผมไปนะ ผมจะค่อยๆพูดให้ฟังนะว่าใครที่แยกไม่ออกระหว่างนะทางสายกลางกับทางสุดโต่งสองทางที่ไม่ควรเดินเนี่ยเพราะหลายท่านไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต่างกันที่ตรงไหน วันนี้จึงมาขีดเส้นใต้ในความต่างกันให้เห็นชัดๆนะครับ คือเอ่อเวลาผมพูดถึงทางสายกลาง นะว่าทางสายกลางเนี่ยต้องเดินแบบนี้นะ อย่าเดินไปในทางที่ เรียกว่าสุขกันเกินไป นะอย่างเช่นกินเที่ยวเล่น นะครับเต็มที่เต็มเหนียวสุดโต่ง นะแล้วก็ อย่าไปเดินนะในทางที่เบียดเบียนตัวเองมากเกินไป นะเช่นตะหนีมากเกินไป นะรัดเข็มขัดมากเกินไป นะ เพราะว่าผมเคยคุยกับคนใกล้ตัว นะเล่าให้ฟังว่าภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะ มันคือสภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งในภาษาทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะเขาเรียกว่าสภาวะ depression นะหรือว่า Great Depression นะถ้าระยะเวลามันยาวนานไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นสภาวะ depression นะครับแล้วก็ Great Depression เนี่ยมันคือสภาวะที่เศรษฐกิจเนี่ยมันตกต่ำ มันซบเซา นะครับที่เกิดเนื่องมาจากนะ การเติบโตทางเศรษฐกิจที่แท้จริงเนี่ย มันเติบโตต่ำกว่าการคาดการณ์นะครับของนักเศรษฐศาสตร์นะของบรรดาสถาบัน การเงินธนาคารอย่างเงี้ยเป็นต้นนะซึ่งเขาคาดการณ์ ทำให้การลงทุนนะครับก่อนหน้านี้ไปอ่ะซึ่งการลงทุนต้องใช้ระยะเวลานะบางคนใช้เวลาการลงทุนเนี่ยกว่าจะคืนทุนบางทีสิบปียี่สิบปี ในการสร้างโรงงานผลิตสิ่งของหรือว่าการลงทุนบริโภคซื้อบ้านเรือนอย่างนี้ใช่ไหมมันต้องผ่อนคืนสิบปีสิบห้าปียี่สิบปียี่สิบห้าปี เพราะฉะนั้นเมื่อเศรษฐกิจเติบโตเนี่ยมันไม่ได้เป้านะตามคาดการณ์นะของบรรดานักเศรษฐศาสตร์ก็ดีของสถาบันองค์กรนะทางเศรษฐศาสตร์ก็ดีเนี่ย มันก็เกิดสภาวะที่เรียกว่า คนติดกับดักหนี้นะติดกับดักหนี้มันอึดอัดเพราะว่าจากที่คาดการณ์ว่าจะมีรายได้อย่างนี้อย่างนี้นะในห้าปีสิบปีเนี่ยปรากฏว่า รายได้มันเติบโตต่ำกว่า ค่าครองชีพรายจ่าย เติบโตต่ำกว่าหนี้สินนะที่ไปสร้างไว้ก่อนล่วงหน้าอย่างเช่นบางคนซื้อบ้านนะระยะเวลายี่สิบปียี่สิบห้าปีบางคนลงทุนไปซื้อเครื่องจักรในการผลิตนะสิบปียี่สิบปีอย่างเงี้ยนะทำให้ พูดง่ายๆคือรายได้ที่คิดว่าจะเติบโตเนี่ยมันต่ำกว่ารายจ่ายที่มันโตขึ้นนะจาก ค่าครองชีพจากเงินเฟ้อเงี้ยเป็นต้นนะ ผมก็เลยบอกว่าสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เราต้องอยู่แบบ กบจำศีล หลายคนได้ยินว่ากบจำศีลปุ๊บเนี่ย ก็เข้าใจว่ามันคือสภาวะของการที่รัดเข็มขัดนะอย่างมากเลยนะคำว่ากบจำศีลเลยแปลว่า ไม่กินไม่ใช้นะหรือว่าอยู่แบบสภาวะเหมือนกับ อัตคัดขัดสนนะแร้นแค้นเงี้ยเป็นต้น ซึ่งจริงแล้วไม่ใช่นะ คำว่ากบจำศีลเนี่ยมันต้องอยู่แบบ กบที่ฉลาด นะในในหน้าแล้งนะว่ามันอยู่ยังไงนะ อันนี้ผมก็เลยเอ่อเปรียบเทียบให้ฟังนะว่าเนี่ยหลายคนเข้าใจว่าสภาวะกบจำศีลเนี่ยมันเหมือนกับเป็นทางแห่งการทรมานตัวเอง นะต้องใช้จ่ายอย่างตระหนี่ นะใช้จ่ายแบบ ภาษา โลกเขาเรียกว่าอยู่แบบเค็มอ่ะนะอยู่แบบไม่ใช้จ่ายนะใช้จ่าย เอ่อเรียกว่ารัดเข็มขัดรัดติ้วเลยนะรัดจนเรียกว่าโอ้โหเนี่ยเอวนี่จะขาดเอาอะนะเรียกว่าตระหนี่เลยก็ได้ว่าได้นะหลายคนเข้าใจว่าสภาวะกบจำศีลนี่คือสภาวะตระหนี่ ถี่เหนียวนะสภาวะไม่ใช้ทรัพย์สินเงินทองอยู่อย่างอัตคัดขัดสนแร้นแค้นนะ ก็ปรากฏว่าผมก็คุยกับคนข้างๆนะบอกว่าเนี่ย ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะ Great Depression เนี่ยเรากำลังอยู่แบบกบจำศีล นะมันอยู่แบบกบจำศีลเนี่ย เคลื่อนไหวน้อยใช้น้อยบริโภคน้อยบริโภคในสิ่งที่จำเป็น แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะออกไปข้างนอกทานอาหาร เอาเงินไปกินอาหารในร้านอาหาร นะเอาไปใช้จ่ายข้างนอกไม่ได้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราทำได้ทุกอย่างเพียงแต่ว่าการจับจ่ายใช้สอยเงินทองต้องใช้สติปัญญาให้มากรู้ว่าอะไรจำเป็นต้องใช้ อย่างเช่นค่าซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆในบ้านใช่ไหม การซ่อมแซมรถยนต์นะการบำรุงรักษานะครับอย่างเช่นการล้างแอร์ นะการซ่อมแซมอาคารบ้านเรือนอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าการนำรถไปซ่อมบำรุงในทุกปีอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งจำเป็น ถึงแม้ว่าต้องจ่ายแพงก็ต้องจ่ายนะเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะ แต่ว่าเรื่องอาหารการกินเราจะใช้หลัก แปดสิบ ยี่สิบ ก็ได้ก็คือทำกินเองที่บ้านนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทานข้างนอกเป็นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะจากเดิมที่เคยอาจจะทานข้างนอกเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะทำทานเองเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลับกันนะนี่คือหลักการที่เรียกว่ากบจำศีล คือรู้การจับจ่ายใช้สอยการเคลื่อนไหวการบริโภคเนี่ยให้น้อยลงนะรู้การ saving การเพิ่มประสิทธิภาพนะในการจับจ่ายใช้สอยให้ดีขึ้นอันนี้คือสภาวะที่เรียกว่ากบจำศีลคือใช้สติปัญญานะไม่ได้ตระหนี่ถี่เหนียวนะ คราวนี้แรกๆเนี่ยผมยังไม่ได้อธิบายให้ฟังแบบนี้ใช่ไหมแต่ผมบอกว่าภาวะกบจำศีลปุ๊บเนี่ยบางคนก็เรียกว่าอุ้ยกบจำศีลคือตนีทีเหนียวนะ มีวันหนึ่งนะผมก็ นะพาลูกไปทานอาหาร นะไปทานอาหาร ก็ไม่ได้ใช้เงินทองเยอะเนาะก็พาลูกไปทานอาหารนะก็หลักร้อยกว่าบาทธรรมดานี้ผม ซื้อมาทานเองหรือทำอาหารทานที่บ้านเนี่ยนะตกมื้อหนึ่งเนี่ยไม่ถึงสามสิบบาทแต่วันนั้นนี่ผมไปจับจ่ายใช้เงินเนี่ยไปเกือบร้อยกว่าสองร้อยบาทใช่ไหม เออเสร็จแล้วคนใกล้ตัวก็ถามว่า เอ้าอย่างเงี้ยเราไปกินข้างนอกอย่างเงี้ยเนาะ เออโอ้ใช้จ่ายตั้งประมาณ สี่ห้า เท่าตัวของปกตินะต่อมื้อเนี่ยอย่างเงี้ย เราเป็นภาวะกบจำศีลเหรอนะผมถึงต้องอธิบายให้ฟังไง ว่าคำว่ากบจำศีลจริงๆเนี่ยมันแปลว่าเราต้องรู้นะว่าเราเนี่ยใช้จ่ายเงินทองไม่ได้แปลว่า เราต้องรัดเข็มขัดนะเราต้องอยู่แบบอัตคัดขัดสนเราไม่ได้ขัดสนเงินทองแต่เราจับจ่ายใช้สอยเงินทองนะอย่างคนที่มีสติปัญญา เราจับจ่ายใช้สอยเงินทองในสิ่งที่สมควรแก่อัตภาพเห็นไหมเพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยนะที่พาลูกนะไปทานอาหารนอกบ้านนะ ยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะก็เลี้ยงฉลองอะไรอยากสอบเสร็จอะไรเงี้ยนะก็ไป ทานนอกบ้าน นะก็แพงกว่าธรรมดาทานต่อมือเนี่ยประมาณสัก ห้าหก เท่าอย่างนี้นะ อันนี้เป็นตัวอย่างว่าสะท้อนให้เห็นว่านี่แหละ นะ ทางสายกลางไม่ใช่ทางสุดโต่งสองทางนะ ที่เราควรจะเดินนั่นก็คือการตนีทีเหนียวนะการอยู่แบบอัตคัดขัดสนอันนี้ก็ไม่ใช่ทางสายกลาง หรือว่าการอยู่อย่างอู้ฟู่นะกินนอกบ้านทุกมื้อทุกคราวนะกินบ่อยๆนะจนเรียกว่ากลับสู่บ้านทำอาหารกินเองเนี่ยนะก็ไม่ได้อย่างเงี้ยก็ไม่ใช่เห็นไหม มันทางสายกลางเนี่ยนะมันจึง ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะ สมมติว่าเราเปรียบเทียบว่า พระอรหันต์ ภิกษุผู้เป็นพระอรหันต์ นะกับ คนยากแค้นอัตคัดขัดสนซึ่งเป็นโฮมเลสเนี่ย เราคิดว่าสองอย่างนี้เหมือนกันไหม นะสองท่านเนี้ยท่านหนึ่งเป็นภิกษุนะซึ่งเคร่งในพระธรรมวินัยแล้วก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ นะถ้าเรามองก็คือท่านก็อยู่เรียบง่ายอยู่ด้วยกันบิณฑบาตนะอยู่ในศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดบางทีอยู่ในธุดงควัตรสิบสามด้วยซ้ำไป นะก็บางบางทีท่านก็ฉันมื้อเดียวอะไรประมาณนี้นะ กับคนที่ยากจนหมดเนื้อหมดตัวถูกยึดบ้านยึดรถกลายเป็นโฮมเลสคนไร้บ้านเนี่ย ในต่างประเทศหรือว่าในบ้านเราที่เห็นนอนตามท้องถนนเนี่ย เราว่าสองท่านเนี่ย แตกต่างกันไหม นะ ถ้าเรามองภายนอกบางคนบอกเอาคล้ายกันเนาะ แต่จริงแล้วแตกต่างกันมากเลยนะ ภายในจิตเนี่ยแตกต่างกันมากเลยนะ พระอรหันต์เนี่ยนะเป็นผู้ที่ สิ้นอาสวะกิเลสท่านไม่ได้อยู่ด้วยตัณหา นะแต่ท่านอยู่นะเพียงเพื่อ ให้รักษาขันธ์ห้านี้เท่านั้นเอง นะพระอรหันต์นี้เรียกว่าหมดกิจ นะที่จะ ทำอีกต่อไปนะก็ถึงนิพพานแล้ว นะท่านก็ อยู่นะเพื่อรักษาขันธ์ห้านี้นะเพื่อโปรดสัตว์โลกเพื่อทำประโยชน์นั่นเองซึ่งต่างจาก homeless นะ homeless คนไร้บ้านเนี่ยมันถูกบีบบังคับจากความยากจนจากความอัตคัดขัดสน นะไม่ได้เหมือนกับพระอรหันต์นะผู้ที่ อยู่ในพระธรรมวินัยที่เคร่งครัด แต่ homeless คนไร้บ้านเนี่ย คือมันไม่มีเงิน ถูกยึดบ้านยึดรถ ถูกขับออกมาเป็นคนไม่มีเงินไม่มีทรัพย์สินอยู่อย่างอัตคัดขัดสน เพราะฉะนั้น homeless เนี่ยก็คือพวกที่เป็นในแนวของการทรมานตนเอง ไม่ใช่ทางสายกลาง แต่พระอรหันต์เนี่ยอยู่บนวิถีทางสายกลางถูกไหมถ้าเพราะท่านไม่อยู่ในวิถีทางสายกลางเนี่ยท่านจะบรรลุอรหัตผลได้ยังไงเห็นไหม เพราะฉะนั้นความแตกต่างนะระหว่างทางสายกลางกับทางสุดโต่งสองทางที่ไม่ควรเดินเนี่ย นะมันมีเหตุผลอยู่ นะรู้คิดออกยังนะเลยไปยี่สิบวินาทีกว่าแล้ว เพราะฉะนั้นทางสุดโต่งที่ไม่ควรเดินสองทางกับทางสายกลางเนี่ย ขีดเส้นใต้นะครับต่างกันที่ตรงไหน ต่างกันตรงคำว่าสติ นะเพราะฉะนั้นในพุทธศาสนาเนี่ยจึงเน้นย้ำคำว่ามหาสติปัฏฐานสี่ เพราะว่าผู้ที่เดินนะบนวิถีทางสายกลางเนี่ยนะถ้าไม่เดินนะบนวิถีทางมหาสติปัฏฐานสี่เนี่ย ท่านจะไม่มีทางเดินทางสายกลางได้ถูกต้องเลย อย่างที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นน่ะ ผมเล่าให้คนใกล้ตัวฟังว่าภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ต้องอยู่แบบกบจำศีล แต่ทันทีที่คนได้ยินคำว่ากบจำศีลเนี่ยคนจะคิดว่าต้องอยู่แบบอัตคัดขัดสนอยู่แบบแร้นแค้นอยู่แบบอดมื้อกินมื้อหรือกินให้น้อยไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ทางสายกลางนะ แต่อยู่แบบกบจำศีลซึ่งเป็นทางสายกลางเนี่ยแปลว่า อยู่ด้วยความมีสติ อยู่นะเมื่อ มีสติก็มีปัญญาที่รู้ว่าเราควรจะประหยัด นะตรงส่วนไหน ทำให้เกิดประสิทธิภาพนะครับตรงส่วนไหนนะในค่าใช้จ่ายนะในการบริหารทรัพย์สิน แล้วก็มีปัญญารู้เช่นเดียวกันนะมีสติมีปัญญารู้เช่นเดียวกัน ว่าควรจะจับจ่ายใช้สอยนะครับตรงส่วนไหนนะที่ ไม่เบียดเบียนตนเอง นะ และไม่ได้อยู่ในสภาวะอัตคัดขัดสน เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญเนี่ยของทางสายกลางนะที่ผมพูดถึงเปรียบเทียบกับกบจำศีลนะก็คือคำว่าสติ เพราะฉะนั้นทางสายกลางเนี่ยขีดเส้นใต้เลยนะ ที่แตกต่างจากนะทางสุดโต่งที่ไม่ควรเดินสองทางเลยก็คือคำว่าสติ เพราะฉะนั้นทางสุดโต่งสองทางเนี่ยคือทางที่เบียดเบียนตนเองอยู่อย่างอัตคัดขัดสน อยู่อย่างตนีทีเหนียวก็เพราะขาดสติ นะผู้ที่อยู่อย่างอู้ฟู่หรูหราฟุ่มเฟือยทางที่ตัวเองอาจจะไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองมากนะไม่ได้อยู่ตามอัตภาพที่เหมาะสมเหมาะควร นะอยู่ด้วยการติดเสพในกามรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะเสพในของหรูหราฟุ่มเฟือยของมีแบรนด์ต่างๆโดยไม่บรรยะบรรยัง ไม่มีสติไม่มีปัญญารู้ถึงความเหมาะสมแห่งฐานะตนเอง อันนี้ก็ไม่ใช่ทางสายกลางอีกเห็นไหม มันทางสายกลางจริงๆเนี่ยที่ไม่ทำให้เราตกไปในทางสุดโต่งสองทางในความตนีทีเหนียวเบียดเบียนตนเองนะทรมานตนเองหรือไปในทางของความอู้ฟู่หรูหราฟุ่มเฟือยนะใช้จ่ายเงินทองด้วยความขาดสติไม่เข้าใจประสิทธิภาพของการใช้จ่ายเงินทองไม่รู้จักการใช้จ่ายเงินทองบนความพอดี ทั้งหลายของทางสุดโต่งสองทางที่ไม่ใช่ทางสายกลางเนี่ยก็เพราะว่าขาดสติทั้งคู่เลย เห็นไหมครับผมถึงขีดเส้นใต้ไง ว่าท่านทราบไหมว่าทางสุดโต่งที่ไม่ควรเดินสองทางกับทางสายกลางเนี่ยมันต่างกันที่ตรงไหน ผมถึงให้เวลาคิดไงเฉลยแล้วนะ ก็คือต่างกันตรงคำว่าสติ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการรู้จักทางสายกลางที่แท้จริงไม่ตกไปในทางสุดโต่งสองทางสำหรับชาวบ้านฆราวาสนะในช่วงภาวะ Great Depression เนี่ย ไม่ตนีทีเหนียวเกินไปไม่เค็มเกินไปไม่อู้ฟู่หรูหรามากเกินไป นะครับจนไม่รู้ฐานะตนเองเนี่ย ท่านต้องฝึกสติ ต้องมีสติถ้าไม่มีฝึกขึ้นมาด้วยมหาสติปัฏฐานสี่ การฝึกสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติธรรมการฝึกสติบ่อยๆจะทำให้ท่านมีปัญญาและรู้เข้าใจทางสายกลางมากขึ้นมากขึ้นนะ เล่าสู่กันฟังนะ ในภาวะเศรษฐกิจโลกเป็นเช่นนี้วิกฤตการโลกเป็นอย่างนี้นะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ